สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาชมกันเลยเนาะว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ 9 พฤษภาคม 2568 ลาวสตาร์เด่นนะครับเด่นอะไรนะครับ0กับ1นะ เน้นที่1แล้วกันนะครับ0กับ1นะ0 1 0 1 5 6 7 8 9นะเอา0 1 5 6 7 8 9นะครับ15 5 1 1 6 6 1 7 7 1 1 8 8 1 9 9 1 0 5 5 0 0 6 6 0 0 7 7 0 0 8 8 0 0 9 9 0นะครับเราเน้นที่1นะ ส่วนอันนี้เน้นที่4 5 6มาไหม5 6 7แล้วกันนะครับ ครับตามนี้นะครับลาวสตาร์นะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ครับตามนี้นะครับ จดเอานะครับแคปหน้าจอไปนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้มีเท่านี้นะครับ